สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมจิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมด้วยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันบ้างนั้นเราก็ไปอัปเดตข่าวในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลยจ้ะ เรามาเริ่มต้นกับข่าวที่ถูกรายงานออกมาจากสื่ออย่างทีมทอล์กก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ มันมีการเปิดเผยว่า ในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจโรบินเลอนอร์มองนะครับแข้งกองหลังของสโมสรเลอัลโซไซดาดก็สำหรับในช่วงนี้นะครับ ตลาดนักเตะมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแนวที่จะเปิดขึ้นนะครับ อีกประมาณ 2 เดือนเท่านั้นนะครับ แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีข่าวว่าต้องการที่จะดึงแข้งในตำแหน่งกองหลังเข้ามาเพิ่มนะครับ เพราะหลักๆเนี่ยในซีซั่นก่อนมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสียประตูค่อนข้างมากนะครับ ถึงในซีซั่นนี้เนี่ย มันจะไม่เสียประตูมากเท่ากับซีซั่นก่อน แต่ประเด็นก็คือในระยะยาวเนี่ย ยังไงก็คงจะต้องหาแข้งเข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งของโจเอลมาติปอยู่ดีนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับอย่างที่บอกไปนะ มันมีแข้งของเรอัลโซไซดัดในตำแหน่งกองหลังนะครับ ที่ชื่อว่าโรบินเลอนอร์มองนะครับ อันนี้ผมเดานะน่าจะเป็นแข้งฝรั่งเศสชัวร์ๆเลยชื่อมองมองอะไรแบบนี้เนี่ย ทางสื่อเขาบอกว่าแข้งรายนี้เนี่ยถูกจับตาจากหลายๆสโมสรนะครับ และทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจก็คือลิเวอร์พูลนี่แหละ อย่างไรก็ตามนะครับ พอผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยที่ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นแข้งฝรั่งเศส จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นแข้งทีมชาติสเปนนะครับ ปัจจุบันก็อายุ 27 ปีแล้วนะ แล้วก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 43.6 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งถ้าหากถามความรู้สึกของผมเนี่ย ผมคิดว่าราคาแพงมากจนเกินไปนะครับ อายุก็ 27 แล้วนะ ยังไงน่าจะลองดูแข้งกองหลังที่มีราคาที่มันสมเหตุสมผลมากกว่านี้น่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ของจามาลมูเซล่ากันต่อเลยนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยสกายสปอร์ตได้ออกมาฟันธงนะครับว่าน่าจะเป็นเรื่องยากมากๆที่ลิเวอร์พูลจะเดินดีลของเจ้าแข้งรายนี้ในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็สำหรับจามาลมูเซล่านะครับแข้งกองกลางของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในช่วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องการตัวนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงมาจากสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนะเขาบอกเอาไว้ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมามันมี 2 สื่อใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคแล้วก็สกายสปอร์ตเยอรมันนะครับในงานข่าวออกมาตรงกันเด๊ะๆเลยนะ ว่าในตอนนี้นะครับจามานมูเซล่าเนี่ยแกยังคงมีความสุขดีกับต้นสังกัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ และถ้าหากจับพลัดจับผลูมูเซล่าจำเป็นจะต้องย้ายทีมอย่างเร็วที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นตลาดในซัมเมอร์นู่นเลยนะครับหรือในช่วงปิดฤดูกาลนั่นแหละ เพียงแต่ข่าวที่ถูกรายงานมาจากสกายสปอร์ตเนี่ยมันมีจุดจุดหนึ่งที่ผมอ่านและค่อนข้างงงนะครับสกายสปอร์ตเนี่ยเขาบอกว่าทางจามามูเซล่าเนี่ยปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองกลางใช่ไหมทุกๆคนก็น่าจะทราบนะครับแต่พอเข้าไปอ่านเนี่ยดันบอกว่าลิเวอร์พูลจะเอาจามามูเซล่ามายืนแทนในตำแหน่งของโมเมดซาร่าซะอย่างนั้นนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า คนที่เขียนข่าวนี้เนี่ยแกเมาน้ำกระท่อมอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับหรือว่าจามามูเซล่าเนี่ย แกเล่นในตำแหน่งปีกได้ด้วยอันนี้ถ้าหากใครที่มีข้อมูลยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยกันละกัน ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของนักข่าวอย่างนิวโจนจากค่าย Crush Offside กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยแกก็ออกมาวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ ก็สำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนในตอนนี้ก็กำลังมีข่าวระหองระแหงอยู่กับต้นสังกัดนะตามข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนอาจจะถูกขายออกจากทีมในตลาดช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนะครับ แต่หลายๆสื่อก็ยังคงออกมายืนยันนะครับว่าในตอนนี้วิกเตอร์โอซิมเฮนยังคงมีความสุขดีกับต้นสังกัดซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆสื่อในต่างประเทศก็รายงานข่าวออกมาไม่ตรงกันซะอย่างนั้น ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับประเด็นของวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีนักข่าวนิวโจน จากค่าย Crush Offside นะครับได้ออกมาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ด้วยนะว่ามันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับ โดยแกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่า สำหรับเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนกับลิเวอร์พูลเนี่ยผมยังคงมีข้อสงสัยอยู่นะ เขาเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆกับนาโปลี แต่รายงานที่ผมรู้มาก็คือทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยยังห่างไกลมากๆกับการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วมันจะน่าแปลกใจมากๆถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นข่าวว่าโอซิมเฮนย้ายไปที่แอนฟิลด์ ในตลาดเดือนมกราลิเวอร์พูลไม่ได้ให้ความสำคัญกับแข้งในตำแหน่งเบอร์ 9 หรือว่ากองหน้า พวกเขามีดาวิงดุนเยส เดียโกโจตาแล้วก็โคดี้กักโปที่จะเล่นได้ในตำแหน่งนั้นอยู่แล้วและผู้เล่นทั้ง3คนเนี่ย ก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจของทางเจอร์เก้นคล็อปที่จะสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ แถมทุกๆคนเนี่ยก็อายุน้อยพวกเขาอายุ 26 เองมั้งหรืออาจจะต่ำกว่านั้น และทุกคนก็ถูกมองว่าเป็นนักเตะในแบบระยะยาวของสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวิงดุนเยสเขาเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆในซีซั่นนี้นักเตะชาวอุรุกวัยทำงานอย่างหนักในสนามซ้อมและเขาก็ดูสอดคล้องกับสิ่งที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยต้องการ สำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยดาวิงนูเนสคือแข้งที่จะเข้ามาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 9 และแน่นอนเขาคืออนาคตที่แอนฟิลด์และผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นลิเวอร์พูลเนี่ยทุ่มเงินมหาศาลไปกับการเซ็นกองหน้าตัวเป้าในเร็วๆนี้ นิวโจนก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็คิดคล้ายๆกับผมเหมือนกันนะครับและผมก็เชื่อมั่นว่า เพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะคิดคล้ายๆกันนะครับว่าโอกาสมันน้อยมากๆนะที่ทางลิเวอร์พูลเนี่ยจะดึงแข้งในตำแหน่งกองหน้าเข้ามาเพิ่มนะครับโดยเฉพาะวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันกับบทสัมภาษณ์ของฟาบริซิโอ โรมาโน่กันหน่อยดีกว่านะครับพอล่าสุดโรมาโน่แกได้ออกมายืนยันนะครับว่าทางคาวินฟิลิปเนี่ยในตลาดเดือนมกราคมมีโอกาสสูงมากๆที่แกจะถูกขายออกจากทีมนะครับ ก็สำหรับคาวินฟิลิปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลมาอย่างต่อเนื่องนะ ซึ่งถึงแม้ในตลาดครั้งก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลดึงแข้งในตำแหน่งกองกลางเข้ามาเยอะนะครับแต่ประเด็นก็คือสื่อหลายๆสื่อได้ออกมาวิเคราะห์คล้ายๆกันนะครับว่านักเตะที่ดึงเข้ามาเนี่ยในตำแหน่งกองกลางตัวรับทางเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากจะดึงเข้ามาเพิ่มสักอีกหนึ่งคน ซึ่งคาวินฟิลิปเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแข้งที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นสนใจ โดยประเด็นนี้นะครับทางสื่ออย่างสกายสปอร์ตเนี่ยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ไปเจอกับฟาบริซิโอโรมาโน่แล้วก็สอบถามถึงเรื่องความเชื่อมโยงของเขากับลิเวอร์พูลด้วยนะ โดยทางโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมายอมรับว่าทางคาวินฟิลิปเนี่ย มีแนวโน้มสูงมากๆที่จะถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยออกจากทีมนะครับแต่ประเด็นก็คือ โอกาสที่เขาจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันน้อยมากๆโรมาโน่เขาก็บอกประมาณว่าผมเนี่ยไม่ทราบถึงการเจรจาใดๆทั้งสิ้นระหว่างคาวินฟิลิปกับลิเวอร์พูล แม้ว่าจะมีการรายงานจากสื่ออื่นๆก็ตาม ตอนนี้เนี่ยสโมสรลิเวอร์พูลเงียบสงบมากๆเกี่ยวกับตลาดนักเตะยังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกิดขึ้นในตอนนี้ สำหรับแผนที่พวกเขาจะเสริมทีมอีกครั้งเนี่ยมันจะเริ่มต้นอีกทีในช่วงเดือนมกราคม นี่คือเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลที่ผมพอจะทราบแต่สำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคาวินฟิลิปเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่ทางซิตี้เนี่ยจะตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีม ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก่อติดสถานการณ์กันต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับแข้งในตำแหน่งกองกลางนะก็อย่างที่บอกไปนะครับในตอนนี้เนี่ยทุกสื่อรายงานคล้ายๆกันนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยยังคงต้องการแข้งในตำแหน่งกองกลางเข้ามาเพิ่มอีกสักหนึ่งคนนะครับที่เป็นกองกลางตัวรับแบบแท้ๆเลยนะโดยปัจจุบันนี้ก็ใช้บริการของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อยู่นะครับซึ่งบางเกมก็ทำผลงานได้ดีนะครับบางเกมก็ทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องใช้งานเขาไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาลุ้นกันอีกทีในตลาดเดือนมกราคมว่าทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะจริงจังมากหรือน้อยแค่ไหนกับแข้งในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบเย็นนี้นะครับเหมือนเดิมขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปของสโมสรลิเวอร์พูลในทุกๆวันหน่อยกันละกันนะครับ ใครที่จิ้มไปแล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะส่วนใครที่ยังไม่จิ้มเนี่ยก็รบกวนจิ้มกันด้วยล่ะและสำหรับคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขอลากันเลยกันละกัน สวัสดีครับ